ต้องมาดูครับคู่นี้มันครับจับตาดูให้ดีๆครับจับตาดูไม่ได้ก็จับยายไปครับ
<laughs> แม่ก็ว่ากันไปเพราะว่าพี่แป๊ะถนัดครับจับยายครับ
ชาญเดช <laughs> ชาญเดช วีรพลยิมครับเจอกับมรกตคมสายไหมประวัติเป็นอย่างไรมั่ง
ก็ชาญเดชนะครับนักชกจากอุบลราชธานีเมืองดอกบัวครับ
ครับ
ซ้อมอยู่วีรพลยิมนะครับแถวบ่อนไก่
อืม
ส่วนมรกตคมสายไหมครับส่งตรงมาจากนครศรีธรรมราชเลย
ครับ
นะครับซ้อมอยู่ค่ายมวยเพชรสี่หมื่นครับของคุณวิทยาเพชรสี่หมื่น ปรามกับพวกฉลามขาวเกียรติเฉลิมภพ
อืมครับ
นะพวกนั้นเลย
ชาญเดชนี่ก็ฟอร์มสวยหรูครับสามไฟล่าสุดนี่ก็ไม่มีสะดุดคำว่าแพ้เลยครับ
ครับ
ชนะน็อกกองพลเล็กเกียรติกองพงในยกที่สี่ชนะคะแนนนิคมเล็กต่อท่าวัดนะครับและไฟล่าสุดครับสองกันยายนที่ผ่านมาที่ราชดำเนินครับก็ชนะคะแนนน้องยศสิทธิ์เจการส่วนมรกตคมสายไหมครับชนะคะแนนจูร่งเอกบางทรายมาแล้วก็มาชนะคะแนนยอดมนุษย์เพชรโพทอง
ครับ
ไฟล่าสุดครับมาสะดุดกับให้เพื่อนรักครับแพ้น็อกให้กับแปะเท่งเกียรติพลทิพย์ในยกที่สามครับ
โดนเตะขาน็อกเลย
ครับยางแตกครับ อ่ะมาชมกันครับเริ่มกันที่ยกที่สามยกนี้มีอะไร ให้จับตาดูครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับยกนี้จับตาดูให้ดีๆก่อน
ครับ
แล้วค่อยไปว่ากัน ก็ยังหาจังหวะกันอยู่นะครับเกี่ยวขาได้ครับชาญเดชเอา ไปเข้าไปก้านคอเอาแล้วมีซุดครับ กรรมการโอ้โหนี่แหละครับพันเอกจิรวัฒน์อินเอี่ยมครับ
นับเลยครับไม่นับไม่ได้ครับโอ้โหยังเป๋อยู่
อ่าครับ
โอ้ไฟที่แล้วก็โดนน็อกครับไฟนี้โดนนับซะแล้วครับมรกต
เอาละครับตอนนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วครับมรกตคมสายไหมฟื้นหรือยังต้องดูก่อน ชาญเดชก็พยายามเร่งตีครับ
ครับ โอ้โหโดนหนักเลยครับ เอาแล้วครับ ชาญเดชขวางหน้ามรกตนี่พยายามเข้าปล้ำแล้ว เอาตี โอ้โห แม่ไปพลาดนิดเดียวเท่านั้นนะครับ โดนเลยครับโดนลงโทษ เอาจับขาได้เตะเข้าไป แหมมาว่ากันใหม่ เอาโอ้โดนหมัดอีกแล้วครับมรกตตอนนี้ไม่ดีครับแต่สู้ ใจยังสู้ โอชาญเดชตอนนี้ ประคองแล้วครับได้เปรียบแล้วสองคะแนนยกนี้
ครับ
โอ้ได้ไปนับหนึ่งแล้ว อ้าวถอยมาเตะขาโอ้ตอนนี้เตะขาต่อยหมัดแล้วครับชาญเดชเป็นมวยเข่านะครับ
ครับ อ่า
เอาแลกแลก โอ้โหโดนเหมือนกันแหละชาญเดชดูครับเตะขามรกตไม่สน ดูว่าเหวี่ยงมาสู้แล้วโดนด้วยเอาแล้ว ใครอยู่ใครไปครับ
อ้าวมีอาการเหมือนกันนะชาญเดชโอ้โหดูครับพยายามดักศอก
ดูครับโอ้โห
มรกตนี่ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้เป็นไมเคิลเฟลป์ไปแล้วครับมรกตครับนักว่ายน้ำโอ้เอาละบวกครับ
เอา ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ
โอ้โหผู้นี้ชาวต่างชาติจับตาดู ดูครับโอ้โหแกตื่นเต้นเหลือเกินแล้วมรกตมาทุกลูกครับ เอาทุกอย่างมาสู้แล้วตอนนี้
ครับ
เสียเปรียบต้องเดินแต่ชาญเดชดูอาวุธนี่สวนไปแต่ละทีนี่มีเสียวครับ
โอ้โหอย่าทิ้งทั้งหัวไหล่เลยครับมรกตชาญเดชก็มีอาการเหมือนกันครับมียุบมีมีแผ่วเหมือนกันนะครับ
เอ้าเอ้าโดนหมัดโดนแข้งหยุดอย่างนี้ไม่ดีครับ
โอ้โห
ต้องมีโต้มีเถียงครับ
อ้าวเลยครับพยายามจะบวกศอกกันแล้วครับตอนนี้ ต้องบอกนะครับเมื่อตอนช่วงที่ มรกตโดนนับนี่ราคาไปอยู่ที่ชาญเดชถึงยี่สิบช่วงตัวแล้วนะครับแต่ตอนนี้อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับตอนนี้
ครับ โอ้โหแล้วมรกตเดินแล้วชาญเดชโดนหมดยกที่สาม
โอ้โห
โอ้หายใจหายคอแทบไม่ทันครับคู่นี้
ครับ ตอนนี้ต้องบอกครับ จากที่หลังจากที่โดนนับนี่ยี่สิบหนึ่งนะครับทางด้านของ
ครับ
ชาญเดชได้เปรียบตอนนี้หมดสามยกครับสถานการณ์ลดมาเหลือแค่ชาญเดชได้เปรียบแค่สามหนึ่งนะครับ
ครับ
โอ้โหเดินลุยเดินบทจริงๆครับทางด้านของมรกต ไม่ต้องคิดมากครับไม่มีอะไรจะเสีย เดินต่อครับยกที่สี่ พยายามเตะครับเตะแล้วก็ต่อยครับ โอ้โหมีรอยปริแตกอยู่ที่ใต้ คิ้วใต้ตาด้านขวานะครับ
ครับมรกตจะแตกแล้วครับตอนนี้
อือหือโดนศอกเข้าไปครับ
ครับ เอาเอา มีเหมาแรกแล้วครับตอนนี้แรกครับ โอ้โหบวกกันเลยอ่ะ จับตี ตี มรกตลากมาตีอีกทีหนึ่งตีเข้าไปอีกทีตีเข้าไปอีกทีหนึ่ง ตีอีกทีโอ้โห มาเป็นเซตครับชาญเดชตอนนี้ไม่หือไม่อือแล้วครับ
มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับตอนนี้มรกต
ครับ
แต่ดูชาญเดชครับจะ ต้านมรกตอยู่หรือเปล่าครับตอนนี้ ถึงจะมีนับตุนไว้ในยกที่แล้วนะครับอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับดูครับ พยายามดักเข่าครับแต่ดูมรกตครับ สู้ทุกหยาดหยดนะครับ
โอ้โหต้องบอกว่าทุกหยาดหยดเลยนะ
<laughs> พยายามจะดักครับแต่ดูครับใส่ทั้งไหล่ครับหันมาใช้หมัดแล้วครับเกี่ยวขาได้ยังไง โอ้โห
เน้นหนักเลย
สุดฤทธิ์สุดเดชครับรัดใต้ปีกอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
เด้งตีไปครับ ชาญเดชถ้าอยู่อย่างนี้นี่ไม่ไม่ดีแน่แล้วครับอย่างนี้
ครับ
โอ้โหดักออกไปดูอาวุธครับ อาวุธทีต่อทีแล้วดูครับ นี่แหละครับแล้วก็หักพลิกลงไปโอ้โห เอาแล้วครับมีเฮแล้วครับอย่างนี้มรกต ตีแล้วครับ อ้าวอ้าวโอ้ยังมี ตอบโต้มาได้ครับเดินต่อครับมรกตเข้าในอีกแล้ว
เอามาเสียวทีเดียว เอาละครับมรกตเดินต่อครับขออีกครับยังไม่พอครับ
อ้าว แม่ขาอ่อนล้มลงไปเฉยเลยครับชาญเดช เดินอีกแล้วครับโบนบทเดินเบียดแล้วครับ แต่ให้หยุดง่ายๆนะไม่มีแล้วครับ โดนนับไปแล้วครับมรกต
โอ้โห
เดินถีบนำไปก่อนเลยครับพยายามจะดักครับชาญเดช
ตีครับมรกตแม่ก็เดินทุกยกแล้วก็เท
อ้าว
แม่แรงแกไปไหนหมดแล้วครับตอนนี้ชาญเดช
ครับ
วีระพลยิม
เริ่มมี เหี่ยวให้เห็นเหมือนกันครับโอ้โหดูครับมรกต
ครับ
แม่ โอ้โหสะใจทั้งพี่เลี้ยงทั้งตัวนักมวย
ครับ
ตรงนี้แหละครับเหนื่อยหน่อยแล้วครับคนนี้แหละครับ ชาญเดช สถานการณ์นี้สี่ยกตอนนี้ ก็ยังอยู่ที่ชาญเดชครับได้นับอยู่ครับแต่
ครับ
ได้เปรียบ ไม่ห่างนะครับสามต่อสอง ยกสุดท้ายนี่ก็ชิงดำแน่นอนเลยครับ
ครับชิงดำชัวร์ครับไม่ต้องพูดถึงครับ
อืม
โอ้แล้วหายใจตอนนี้เริ่มไม่ทั่วท้องซะแล้ว
ครับนั่นแหละครับมีสามสองแล้วครับ แม่ มรกตก็พยายามบอกกับ เซียนมวยกองเชียร์บนล็อกนะครับช่วยหน่อยช่วยส่งเสียงหน่อย
ครับ
เอาละครับมาดูครับยกสุดท้าย สามนาทีสุดท้ายรู้ผลครับ
ครับ
เดินต่อครับมรกตพยายามดักครับชาญเดช แต่ดูครับมรกต ต่อยหนึ่งสองหนึ่งสองครับเข้าใน ตีครับแม่แล้วก็อาวุธที่ออกนี่ ได้เยอะกว่าครับ
เอาละครับเดินลุกไล่แล้วชาญเดชนี่ขอรับไว้ก่อน เอาทีบนำมรกตเอ้า
อ้าว
ลูกนี้ล่วงครับลื่น ทำให้เสียหลักครับมรกตตอนนี้ไล่แล้ว
ครับอือหือ
ตั้งแต่โดนนับนี่เดินเลยครับ
ครับตอนนี้แม่ราคาน่า เข้าทำโดนนับแล้วเข้าทำไม่ได้นี่แม่ก็มีอาการท้อไปเองเหมือนกันนะครับแต่มรกตไม่มีการว่าท้อครับ
ครับ
เดินต่ออีกแล้วครับถีบน้ำก่อนวางแข้ง โอ้โหชาญเดชนี่อาวุธที่ออกดีดูแผ่วไปเลยเกินครับแผ่วเบาจริงๆครับ
ครับ
พยายามมองไปที่มุมพี่เลี้ยงนะครับ ยังเดินครับมรกต
อ้าว ตั้งหน้าตั้งตาครับตีต่อครับมรกตแม่ไม่ยอมเลย
รัด
โอ้โหกรรมการพันเอกจิรวัฒน์ต้องแยกออกมาครับ
เอาละครับต่างคนต่างก็มั่นใจครับชาญเดชนี่ก็
มีค้ำ
สี่ห้านี่ก็โดนไปเยอะครับแต่ก็ยังมีค้ำนับในยกที่สามอยู่ครับส่วน
ครับมีค้ำอยู่ครับ
ส่วนมรกตนี่ก็มาเร่งยกสี่ยกห้าครับก็ต้องดูครับจะผ่านหรือไม่ผ่านครับ ท่านผู้ชมก็ลองดูแล้วกันครับว่าผ่านหรือไม่ผ่านครับ
ครับ โอ้คุณวิทยาเพชรสี่หมื่นตอนนี้สะใจครับ
น่
กรรมการรวบรวมคะแนนแล้วครับแล้วก็หันไปชูมือให้กับมรกตคมสายไหม นะครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนทางด้านชาญเดช วีระพลยิมไปนะครับสี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด สามเสียงเลย
ครับผมและช่วงนี้ครับเวลาหมดหมดเวลาแล้วครับ